ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกัน
เคยมาขออนุญาตหรือติดต่อเรา
ไม่เคยครับผมไม่มีไม่เคย
เคยมาช่วยเหลือไหม
ไม่เคย เอาผมไปขายได้ยังไงเขาร่ำรวยก็ว่าคุณรวยนักรวยหนาเอาไอ้คนจนอย่างผมอ่ะขามตังตาพิการเอาไปหากินอ่ะผมไม่เข้าใจ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเป็นมายังไงฮะที่เกิด เอารูปลุงไปใช้ไปหาเงินบริจาคหรือเปล่ามันมายังไงฮะ
มันมาจาก นักข่าว
ครับ
ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ของน้องบอยที่เขาเป็นคณะติดตามเยาวชนตรงเนี้ยคือเป็นนักข่าวตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดเรื่อง
อ่า
น้องเขาก็เป็นส่วนในเรื่องของการดูแล
อ่า
ในเรื่องของข่าวตรงนี้
ครับ
แล้วก็พอบังเอิญว่าเขาไปเจอในโพสต์
อืม
นะคะใน Facebook
ครับ
ว่าเอ๊ะ เห็นในโพสต์ว่าทำไมเขาถึงมาลงโพสต์แบบนี้อีกทำไมถึงต้อง
อืม
มีเอ๊ะลุงกุ้งทำไมไปขออีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็
ขอรับบริจาค อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
ตอนแรกยังไม่รู้ในเรื่องของการที่ มีการรับเกี่ยวกับเรื่องบัญชีด้วยตอนแรกก็คิดว่ามีแต่อย่างนั้นอย่างเดียว
ครับ เพราะว่าในโพสต์เนี่ยไม่ได้มีเลขบัญชีถูกไหมฮะ
ยังไม่มีค่ะ เขาก็เลยส่งมาให้ดูว่าพี่หมวย เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย
ครับ
พี่หมวยว่ายังไง
อืม
ก็เลยมาปรึกษา
กับลุงเพราะว่าพี่หมวยก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้น
ลุงว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่าอ่า
ก็เลยมาปรึกษาลุงกุ้งเนี่ยโพสต์เนี่ยมันออกมาแบบนี้ลุงกุ้งคิดว่ายังไง
ครับ
แล้วลุงกุ้งรู้จักคนนี้ไหม
อืม
ลุงกุ้งเขาบอกเขาไม่รู้จักก็ถามว่าลุงกุ้งเขาเคยเข้ามาหาไหมบอกเขาก็ไม่เคยเข้ามาหา
อ๋อไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
พี่หมวยก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
บอกผมไม่รู้ไม่เคยเจอค่ะ
อ่า
ก็เลยเราก็เลยตอนแรกเราก็เลยคิดว่าลุงกุ้งบอกโอ๊ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเอาผมไปขายอย่างนี้ได้ไงผมเองผมก็ไม่ได้ไปเรียกร้องตรงนั้น
อืม อ่า
แต่คนช่วยเหลือคือช่วยเหลือตามปกติที่เขามา
ครับคือหมายถึงว่าถ้าคนที่อยากจะมาช่วยลุงเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเข้ามาหาลุงที่บ้านถูกไหมลุง
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วจะเอาของอะไรมาให้เอามาบริจาคอันนั้นได้
ได้ครับผม
อันนี้เรายินดี
เรายกเว้นเงินนะผมไม่เอา
ยกเว้นเงิน
ใช่ผมไม่อยากมีปัญหา
อ๋อลุงไม่อยากมีปัญหาพี่อุ๊บครับวันนี้ได้ข่าวว่าอยากจะมาเคลียร์ใจอยากจะมาเปิดใจมีอะไรอยากพูดกับลุงกุ้งไหมฮะพี่อุ๊บฮะ
ใช่
ก่อนอื่นต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะครับ ตัวพี่อุ๊บเองมีเจตนาดี เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือด้วยความ เต็มใจคุยกับคุณติ๊กที่รู้จักที่ไปหาคุณลุงมา 2-3 ครั้งแล้วคุณติ๊กเพียงฝันวงสถิตนะฮะแต่นี่
ครับ
พี่อุ๊บเองที่ยอมรับผิดเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากคุณลุงคือ ไม่ได้แชร์ฮะไม่ได้แชร์ข้อความจากคุณติ๊กเพราะว่าถ้าแชร์คนจะดูน้อย
ครับ
ก็เลยเพียงคัดลอกแล้วก็ลงในเฟซเพื่อให้คนติดตามเยอะแต่ถ้าอ่านในข้อความพี่อุ๊บนะฮะจะไม่มีการรับบริจาคและมีว่าจะไปเยี่ยมคุณลุงวันนี้จะคุยกับคุณติ๊กตลอดเลยว่าคุณลุงขาดเหลืออะไรอยู่กับหมาและต้องการอะไรบ้างก็ยังบอกว่าเราน่าขอบัญชีคุณลุงแล้วก็มาโพสต์เพื่อคนจะได้ไปช่วยคุณลุงเยอะๆตอนแรกไม่คิดว่า
ครับ อ๋อ
มีคนช่วยเหลือคุณลุงคุยกับคุณอดีตสสนนทบุรีคุณพลวัฒน์บรรดาศักดิ์เขาบอกว่ามีหน่วยงานราชการช่วยเหลือคุณลุงแล้วตรงนี้ต้องกราบขอโทษคุณลุงอย่างมากคือพี่อุ๊บเองจริงใจคือชอบช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์มานานก็รู้สึกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้คือมีเจตนาดีกับคุณลุงไม่ได้เป็นพวกมิจฉาชีพ
คือ ครับ อืม ครับ อืม โอเค
และพี่อุ๊บเองก็อยู่ในวงการนี้มานานมีชื่อเสียงช่วยเหลือหมาแมวคนมาค่อนข้างหลายเคสแล้วถ้าคนที่ติดตามพี่อุ๊บก็จะทราบดีก็ขอโทษด้วยใจไม่มีเจตนาแอบแฝงถ้าได้อ่านในเฟซดูแล้วนะฮะก็จะรู้ความต้องการของพี่อุ๊บต้องการอะไรต้องการให้คนมาช่วยเหลือคุณลุงเยอะๆวันนี้นะฮะนัดกับคุณติ๊กว่าจะไปตอนบ่ายสองเตรียมข้าวของไว้ที่บ้านแล้วแต่คุณลุงวันนี้ก็เลยต้องมาขอโทษที่นี่นะฮะแล้วก็แบบ
ครับครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
อาจจะคิดน้อยไปแบบคือเอาลงโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าต้องขอโทษมากๆครับ
ครับ พี่ อุ๊บผมขอไล่เรียงทีละประเด็นแบบนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าที่พี่อุ๊บไปลงเนี่ยก็คืออันนี้ยืนยันเลยว่าไม่ได้ขอจริงๆถูกไหมฮะ
ไม่ได้ขอครับ
ไม่ได้ขอจริงๆประเด็นที่สองคือในโพสต์เนี่ยไม่มีการเปิดรับบริจาค
ไม่มีครับไม่มีบัญชีพี่อุ๊บครับไม่มี
ไม่ มีบัญชี
แล้วพี่อุ๊บเขียนว่าจะไปเยี่ยมคุณลุงนำของไปช่วยด้วยฮะ ในโพสต์แรกเลยนะฮะถ้าได้อ่านดูนะฮะ
โอเค ครับครับแต่ที่เป็นข่าวพี่อุ๊บคือตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีคนโอนมาที่บัญชีส่วนตัวพี่อุ๊บอันนี้ยังไง
แต่ มีคนทักคนที่เป็นแฟนคลับพี่อุ๊บเคยช่วยทำบุญหลายๆเคสมาแล้ว
ครับ
ติดต่อมาพี่อุ๊บบอกเฮ้ยเดี๋ยวดราม่านะพี่อุ๊บว่าก็นี่เขาต้องการเขาอยู่ไกลอยากจะมาทำบุญมี3คนครับ20 บาทคนหนึ่ง100 บาทคนหนึ่ง200 บาทคนหนึ่งทีนี้พอเกิดเรื่อง พี่อุ๊บเห็น คุณลุงไปแจ้งความก็เลยโทรไปหาติดต่อไปหาเขาบอกขอบัญชีจะโอนเงินกลับแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่อุ๊บเอาไปทำบุญหมาแมวใน320 บาทครับ
เขามีเจตนาดี
ก็ผมทราบมาไม่ต้องมากราบผมไงผมไม่ชอบให้ใครมากราบผม
โอเคคุณลุงมีศักดิ์ศรีก็ขอโทษกันตรงนั้นแหละพอแล้ว
เอาขอ
ใช่
นะ
ขอโทษ
แค่นั้น
โอเคนะ
คุณลุงนะครับแล้วก็แต่
พอแล้วผมก็รับไว้ได้
คือ
รับไว้ได้นะ
รับคำขอโทษแล้ว
ใช่
รับคำขอโทษได้นะลุงนะ
คุณลุงครับ
ใช่แต่ว่าไม่ต้องมากราบหรอก
ใน เมื่อคุณลุงขอโทษผมจะไปเยี่ยมคุณลุงเหมือนเดิมเพราะผม
โอเค
ไม่ต้อง
นำของไปให้คุณลุงแล้ว
ไปเยี่ยมไม่ต้องไปหา
อ่า
แต่เขาเตรียมของมาให้แล้วไงลุง
ก็ผมไม่รับไงใช่
อ๋อขอไม่รับ
แต่คุณลุงยอมยกโทษให้ผมนะครับ
ไม่ได้ เพราะผมบอกงั้นว่าไม่ต้องมายุ่งกับผมแค่นั้นจบ
โอเค
เออ
คือโอเครับคำขอโทษ
ใช่
อ่า
แต่ไม่ต้องมายุ่งกัน
ใช่เราไม่ต้องไปหาไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
ไม่ยุ่งเกี่ยว
ครับได้ครับได้ครับ
ใช่
อ่า
แต่ผมบริสุทธิ์ใจนะครับไม่เคยคิดอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับตรงนี้นะครับที่ทำไปเจตนาดีกับคุณลุง
แต่
ผมก็เสียใจน้อยใจนะคุณลุงนะครับทั้งผมคุยกับคุณติ๊กนะฮะคุณติ๊กที่ไปเยี่ยมคุณลุงทุกวันคุณติ๊กก็จะอัปเดตเลยตลอดเวลาว่าคุณลุงต้องการอะไรคุณลุงอยู่กับใครข้าวของก็เตรียมไว้จริงๆจะไปหาคุณลุงตอนบ่ายสองคุณลุงมานี่ผมก็มานี่คุณติ๊กคุยกับผมตลอด
เออ อ่า อ่า โอเค
นะครับตรงนี้
พี่อุ๊บผมขอตรงนี้นิดเดียวแล้วตอนที่เราคุยกับคุณติ๊กเนี่ยเราได้สื่อสารไหมฮะว่าเอ๊ะเราอยากไปช่วยคุณลุงยังไงแล้วคุณติ๊กเขาบอกเราไหมว่าเฮ้ยคุณลุงเขาไม่อยากรับบริจาคเงินอะไรอย่างเงี้ยมันมีการคุยกันมาก่อนไหมฮะ
จริงๆเขาก็บอกครับแต่เราบอกเราอยากจะขอบัญชีคุณลุงแล้วมาโพสต์ในเฟซเพราะว่าคนติดตามพี่อุ๊บเยอะพี่อุ๊บช่วยคนมาตลอดก็เลยบอกว่าสิ่งที่ทำมาเราบริสุทธิ์ใจเรากล้าสาบานได้ถ้าพี่อุ๊บคิดไม่ดีขอให้มีอันเป็นไปใน7วันนี้เลยนะครับพี่อุ๊บสาบานเลยแล้วก็วันเสาร์นี้พี่อุ๊บต้องไปช่วยซาร่าอีกนะครับ
อ๋อ ฮะ
พี่อุ๊บบริสุทธิ์ใจจะให้ทำอะไรก็ได้ถึงกล้ามาถ้าคนที่ไม่ยอมรับความจริงเขาจะไม่มาเผชิญหน้ากับคุณลุงหรอกครับพี่อุ๊บกล้ามาก็เอาชื่อเสียงไปเดิมพันพี่อุ๊บอยู่ในวงการบันเทิงช่วยคนมาตลอดถ้าติดตามพี่อุ๊บดูนะฮะ
อ่า โอเคโอ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่พี่อุ๊บก็ผิดที่ไม่ได้รับขออนุญาต
ครับโอเค
เพียงความต้องการของเราอยากให้คนไปช่วยคุณลุงเยอะๆ
ลุงใจอ่อนไหมให้อภัยไหม
ก็ผมบอก
แล้วก็ไม่อย่างนี้คือให้อภัยแล้วก็เลิกแล้วต่อกันได้ไหม รับคำขอโทษให้อภัยเลิกแล้วต่อกัน
ก็ผมก็ไม่ถือโทษอะไร
ไม่ถือโทษนะ
ขอโทษด้วยครับ
ใช่
เนาะ
ขอบคุณครับ
ผมก็พูดแล้วพูดอีก
นะ
เออ
ครับ
ไม่ถือโทษนะ
ผมก็ไม่ถือโทษอะไรแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมายุ่งกันไม่ต้องไปหาผมที่บ้านไม่ต้องเอาของไปให้แค่นั้นจบ
โอเคโอเค
โอเค
ครับขอบคุณครับ
จบ
ครับ
โอเคแล้วคุณติ๊กยังไปได้ไหม คุณติ๊กที่เป็น
อ๋อเขาไปปกติ
อ๋อได้
อ๋อคุณติ๊กได้นะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับผมนี่คนติ๊กก็เป็นคนดีใช่
โอเคไม่มีปัญหา พี่หมวยว่าไงประเด็นนี้
ไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมวยนะครับ
โอเค โอเคโอเคอ่ะงั้นขออนุญาตถามทนาย
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้เป็นความรู้และเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่อุ๊บด้วยนะพี่อุ๊บนะ
ครับ
ว่าการที่จะเปิดรับบริจาค
ครับ
จริงๆมันมีขั้นตอนของมันอยู่ใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าประเด็นนี้มีประเด็นกฎหมายเยอะมากนะไม่ใช่แค่เรื่องรับบริจาคเรื่องรับบริจาคเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการเรียรัยนะครับการเรียรัยเนี่ยมีกฎหมายตั้งแต่2487 นะครับอันนี้เวลาคุณจะเรียรัยอะไรเนี่ยคุณต้องขออนุญาตนะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ถ้าคุณไม่มีการขออนุญาตเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคุณผิดนะตามกฎหมายมีโทษปรับเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน1ปี
ครับ
และเวลาการที่จะให้นะครับการที่จะเอาของให้ใครเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของการให้โดยเสน่หา
อืม
กฎหมายบอกว่าเวลาจะให้ใครเนี่ยต้องอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมรับนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเอาอะไรไปให้ใครก็ได้แล้วเขาไม่ยอมรับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ที่คุณหมวยพูดเนี่ยถูกต้องเลยคือต้องถามลุงก่อนว่าลุงเขาจะรับไหม
คือจะไปยัดเยียด
ไม่ได้
แม้ว่าจะเจตนาดีก็ไม่ได้ต้องถามลุงก่อน
ไม่ได้ ถูกและเมื่อกี้ที่คุณลุงเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นอันนี้ผมอยากจะฝากนะนอกจากพี่อุ๊บแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยนะครับการที่เรามองว่าเราเจตนาดีแล้วไปให้เขาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยถูกดูหมิ่นเกียรติชังเมื่อกี้ผมจับประเด็นคุณลุงได้เลยคือ
ครับ อืมอืมอืม
คนอื่นเนี่ยมาพูดว่าเฮ้ยลุงไปบริจาครับบริจาคอย่างเงี้ยมันทำให้คุณลุงเสื่อมเสียชื่อเสียง
อ๋อ
การเอารูปเอาภาพอะไรต่างๆเนี่ยของคนอื่นที่ไปใช้โดยไม่ได้ความยินยอมเนี่ยคุณอาจจะผิดฐานหมิ่นประมาทเลยนะและลง Facebook เนี่ยผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน
อ๋อ
200,000 เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ผมเห็นคุณออฟน่าสงสารผมเอารูปคุณออฟไปลงบอกเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถามว่าผมเจตนาดีนะ
ครับ อาๆๆ
แต่คนอื่นอาจจะดูโอ้ยออฟแม่งจริงๆแม่งมีตังค์มาลงอย่างนี้คนอื่นเกลียดชังคุณออฟ
อา อ๋อ
เช่นเดียวกันเนี่ยผมเลยเข้าใจความรู้สึกของคุณลุงว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยถูกรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชัง
อา
ว่าทำไมถึงมารับบริจาคอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์นะคือเรื่องนี้มันจบไปแล้วคุณลุงไม่ได้เอาโทษกดเอาความอะไรละ
ครับ อืมๆๆนะ
เพียงแต่ว่าคุณจะไปทำอย่างเงี้ยไม่ได้และที่สำคัญต่อไปนี้ผมจะบอกให้การบริจาคเนี่ยรู้ไหมว่าการรับบริจาคเนี่ยมันเป็นเรื่องรายได้นะครับ
ครับ ครับ
คุณรับมาเนี่ยเป็นรายได้เท่ากับว่าคุณต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรับบริจาคให้มันถูกต้องไปตั้งเป็นมูลนิธิไปตั้งอะไรต่างๆดีกว่า
ครับ อ๋อ
อย่ารับเข้าบัญชีตัวเองเพราะมีความเสี่ยงวันนี้คุณอาจจะบอกว่าไม่โดนไม่โดนคือสรรพากรไม่รู้แต่ถ้าในอนาคตคุณรับโอนเงินเข้ามาหลายๆครั้งสรรพากรอาจจะตรวจเมื่อไหร่ก็ได้แล้วคุณก็ต้องโดนดีแคลร์ว่าเป็นรายได้ด้วย
ครับ อืมๆๆ อืม อื
แล้วการที่คุณเอาไปจ่ายให้คนอื่นเนี่ยนะครับตามกฎหมายถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหักค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะ
ม ครับ
คุณเองจะโดนภาษีเต็มๆ